พ่อกระดำมันใช้ได้หมดสามตานี่กินบ่หมด
โอ้ยเบิดกานี่ก็ได้
แค่แบบนี้ยิบหลายบ่ได้
ยิบหลายบ่ได้
เออ
ที่หาน้ำ
ยิบน้อยๆยิบแต่ละต้น
ยิบแน่หน่อยที่สิว ดึงไว้ไว้
เตะทางนึงไปทางนึง เตะอัดตากล้องอยู่เด่น
มันโกรธอยู่เดี๋ยวหาเพิ่น
เตะกาอัดตาตากล้อง
หาอันที่นี่แล้วมันชอบปวดก็ว่าได้ละ
คือหลกชำนาญแท้นี่เฮ็ดนาบ่โดนนี่ยังครับนี่
โอ้ย
มือแรกครั้งแรก
ครั้งแรกมือแรกในชีวิตเลยนี่
โอ้ยบ่แม่นดอกอันนี้มืออาชีพเขาเฮ็ดอันนี้
ครั้งแรกในชีวิตเลยนี่ลกกานี่
อันนี้แม่
มาเล่นที่
นั่นน่ะ
<laughs>
ข่อยจะเป็นยังข่อยจะค่อยลกขาด
ปลูกตั้งแต่อ้อย ซื้อตั้งแต่อ้อยปลูกแต่อ้อย
แม่นบ่
มาลกกาลกบ่เป็นอีเตะอัดตากล้องมึงเตะกาก็บ่เป็น ว่ายังไงเตะกาบ่เป็น
ตากล้องก็บ่เคยคือกันเด้อครับพี่น้อง
ไว้สั่นสิ
มันก็มีหมอง
ฉันก็เอากวางไว้ที่
หลกง่ายหมองหลกยากกันละ ในทางมันก็ธรรมดามันปวดหมดนั่นล่ะ ลกกล้าที่ก็นี่มันก็บ่งามซ้ำเทิงบ่งามเทิงบ่ดำก็บ่ขึ้นเขา
น้ำแห้งเลยเนาะน้ำเนี่ย
ใส่บ่ถูกเรื่อง กัดแล้ว
ครับมื้อนี้ก็จะ พาเบิ่งเพิ่นดำนาครับได้เลิกดำนา <coughs> เมื่อวานเตรียมกาวให้แล้วครับมื้อนี้ก็ เพิ่นมาซอยดำนาครับผม กลางรายวัน ครับ นะมื้อนี้ได้คนบ่หลายครับ ประมาณ8คนพี่น้อง ครับมา เบิ่งการดำนาครับพิธี ชาวนาครับ
อย่าไปเชื่อยายนิด
ข่อยก็บ่แม่นว่า ข่อยก็บ่แม่นว่าข่อยสิไปดอกยายเลิงเขาถามข่อยมื้อเช้านี้
ไปโรด
ข่อยว่าไปหน้าลุงไทย ข่อยละว่าแม่ย่าก็ไปหาอยู่หาแม่ยายป่านะ ข่อยว่าสิไปอันนี้บ่แม่นเจ้าสิไปมื้อใหม่บ่
มืออื่นเนาะ เอามืออื่นนี่ละ นัดกันฮอดกับเจ้าของ เออสิไปโลยังไงยายนิดว่ามันเจ้าของหน้า
โอ้ย
หาห้องเจ้า
วิดเท้าเปล่าเลยบ่ มันมีถุงเท้าของเขาบ่ ตีนเปิ้มบ่ตัว
นี่แต่บ่ใส่
บ่ใส่มันเคียงใช่ไหม
เฝ้าหลายอย่าง
บ่
เพราะว่ามันเดินทาง
เอาวัดไม่มาก
เอาวัดตามคณะ
ก่อนอ่ะ
โตแล้วจังได
เงือดมันคือกันเว้ย
มาเฮ็ดแล้วกินแล้วเพิ่นก็ได้กินตัว
มันย่านมันบูดเนาะนะกินโอ้ป้าคือจุ่มกันอยู่หม่องกลาง
หน้าหกไห้ทอนี่ มาย่างซ้ำนี่ซ้ำ
ตอนแรกมันมีน้ำอยู่กลางครับก็เลยไปดันก่อน <laughs> มีน้ำตรงนั้น ก็เลยเอาน้ำไว้
เอาเขาจะหุ่นไปจังสี่ไปจังนั่นบ่
บ่แม่นกล้ามันหมดมือข่อยไปเอาแตะพูนมา
เอารถเมียย่าง
แหมสิย่างอันนี้ได้บัด
ย่างเขาก็ลงมุมพุ่น
ครับลงมุมผุนก็ได้ครับโค้งลงผุนก็ได้กินน้ำก่อน
มันก็ถึงร่มแล้วลูกพี่
เมื่อนี่กั้งห้องไม่มัดมือด้วยดอก
ตัวตักให้นี่เด้อ
โอ้ยกันขึ้นนอนบ่
ตักให้นี่
กันเลย
อันนี้ไปเขาก็โค้งลงมา
ได้ครับโค้งลงผุนก็ได้ครับ
เดี๋ยวเด้อบ้านอิ่ม
<laughs> กินให้อิ่ม
ยัง
อยากน้ำไปรวดไปรวด
มาลง
มียางนี่ล่ะโอ้ยเพิ่นพากันดำมาพุ่นสิไปพุ่นได้
ย่าง มัน ปีนี้ดำหน้าห่างแล้ว
แกตัว
ไปดำหน้าห่างเดียว
บ่เคยดำหน้าหางมันเป็น
เอาตามฉบับเฮาก็ได้ครับเอาตามนั้นแหละครับ <laughs> ครับครับ
ปีเลย
เฮา หน้าแกนเฮาก็ต้องดำหางที่ไปที่ได้บ่ พี่ สิเอาไปพี่เด้อ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
มันลุกไปได้เนาะ
มีหยังสิเว้าถึงนายกบ่เนี่ย บ่ <laughs> อัดคลิปเลยได้นี่
บ่ให้ เดี๋ยวเพิ่นสิบ่ให้
<laughs> เราหายคือเก่าอ่ะล่ะ
ได้
คิดลูกก็ไปตัดออก
ตั้งเงินใจแล้วมันบ่มีเนาะ
ก็
โควิดก็ดอ
ไปรับจ้างกรุงเทพกรุงไทยมันมาสิได้ แต่มารับจ้างดำหน้านี่เห็นอยู่บ่ลูกหลา
มันก็กระทรวง
ไอ้นายกซอยที่ตัวคนยากคนจนนี่บ่เฮ็ด
กระทรวงสัตว์นี่พอดีแม่นบ่ จะมีแต่ช่วงนี้แหละครับนะ
กระเซ้าลูกเดี๋ยวมาลูก เอาเกลือมาวานเอาเกลือมาวาน
<laughs> มีหยังเนาะทางนั้นเนาะบัดนี้ <laughs> ก็มันขาดเนาะ
ขาดเสียจังได๋สิ
ครับมันขาดอีหลีนะครับ
มาใส่
มันขาด
ขาดเอาเกลือมาวานซะก่อนเขาเมียเอาเกลือมาวาน
เพิ่งมื้อวานเพิ่นนั่นมาลกกาซอยเพิ่นซอย
ลกมือฮื้อค่อยให้จ้างมือลกจักสองมือนี่ให้มันขึ้น
เขาเมียเอาเกลือมาวานเลย
เกลือยังบ่ส่วน
ไอ้ได้น้องมันเกลือบ่ได้เกลือ นั่น
เอาเกลือตั้งไว้หันละ
ครับ ผ่านไป 2 ชั่วโมงครึ่งครับ เสร็จแล้ว ฝั่งทางนี้เริ่มแล้วล่ะครับ เหลืออีกบ่กี่ไฮ่ละครับ ถือว่าดำไวอยู่ครับ มื้อนี้มีคนมาดำแปดคน ถือว่าดำเร็วอยู่ครับ เก็บภาพมาฝากพี่น้องครับ ผมก็บ่เคยเห็นนะ เป็นปีแรกครับ ได้มาหลกกล้า ได้มาดำนานะครับ มื้อนี้เป็นแผนกก็คือแผนกส่งเสริมการผลิตครับ ส่งกล้าให้ทีมงาน
เดี๋ยวนี้บ่แซ่บแม่นบ่ รสชาติไปนำเหล้าเบิด เคยกินแล้วมันแซ่บนะ